มาเด้อ เฮามาเบิ่ง เฮาสิยำปลากระป๋องให้กิน หิวข้าวแล้ว มาเบิ่งวิธีการยำแบบง่ายๆ ครับ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ เฮาพกข้าวมากินพร้อม <laughs> ข้าวเที่ยงแล้วก็ข้าวแลง บ่ต้องหยังมากมายนะ มาเบิ่งกัน นี่ ปลากระป๋องป๋องหนึ่ง เปิดเลย ง่าย เป๊ะลงไป นี่ เทลงไปเลย วิธีการยำ ง่ายๆ ครับ โอ้ สองโต ป๋องบักใหญ่นึง นะ มะนาว ไร้เมล็ดหนึ่งซีก ใส่ก่อนจักหน่อยหนึ่งนะ เพื่อความอร่อย เกลือนิดนึงครับ เกลือปลายช้อน เกลือนิดนึงปึ๊บ แล้วก็น้ำตาลนิดนึงเพื่อความหวานปึ๊บ ลงไปแล้วก็นี่ หอม พริก ใส่ลงไป นี่ ใส่ลงไป แล้วก็ขลน ขลน ขโล ขเล โอ้ สองโตนึงสิอิ่มอยู่บ่นี่ ขลน ขลน แล้วก็ นะ สูตรนี้อร่อยเลยล่ะ มีกุนเชียง แล้วก็หอมแดง พริก เสร็จแล้วก็ชิม ใส่มะนาวอีกนิดนึง ต้องเปรี้ยว ตัดเกลือนิดนึง อร่อยแล้วนะ เสร็จแล้วก็เอาลงจาน ง่ายๆ ครับเนี่ย ยำปลากระป๋อง เสร็จแล้วนะ มากินกันครับ มาแซ่บๆ นำกันเด้อ อร่อยนัวไม่กลัวใคร มาเด้อ โอเค เนาะ